ดี
เออผมไปเยี่ยวมา เอ้า
เฮ้ยมันเป็นไรตายกูดูย้อนหลังนะ เฮ้ย จบ แลกกัน ก็ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น ง่ายดีครับ
มันไม่เกี่ยวนะแชทว่ามีเงินแค่ไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมควรถ้ารับมันเกินเขาไม่ใช่ให้แพ้
นั่นน่ะนั่นมึงหล่อเนาะ
มึงอยากเป็นพระเอกหรอมันทำเกินไปพรุ่งนี้กูจะไปฟ้องโหนกระแส
โอ้
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนุ่มหันจร
โทษด้วย ผมมันเก่งสุดแล้วจริงๆอ่ะเก่งสุดในบ้านเราไหมครับอ่ะ
รับสี่ไปต่อย ไปเพื่อนไปบ้านกัน ไปเพื่อนเล่า ไป เปิดเองรอ ไปอีก
ทำไงดีวะ ทำยังไง เอาเหี้ยรู้ด่าเนี่ย
คันนี้คือ
ทำยังไงดีวะ เอาไง คนดูช่วยหน่อยกูบอกว่าผมไม่เกี่ยวนะฝากขอร้องอย่าบอกกูทำบอกว่าจู่ๆมันมีตัวอะไรออกมาไม่รู้นะ ไปก่อนนะ ฝากบอกนะไม่ให้กูทำขอร้อง กูโดนแน่ เอาไง
ตายตายตาย
บอกว่าหลุดหน้าหลักแล้วกัน โอเค กดดูเลยนะ ไอ้เหี้ย อ่ะเดี๋ยวผมมาผมปวดท้องมากเลยตอนนี้ปวดท้องมากเดี๋ยวมา
คือตัวอะไรวะ
ก็เล่นไม่ได้
แล้วมึงตีมันไม่ตายอ่ะ
มันมาสองตัว
เฮ้ยไม่ต้องร้องหลุย ร้องทำไมอ่ะ หลุยไม่ต้องร้อง
ไอ้เหี้ย
เออแค่นี้เองเขาเข้าใจอยู่ไม่ต้องร้อง เออ เขาเข้าใจแล้วแหละ เออไม่ต้องไอ้นี่หรอก เอ้ยเป็นไร
เสียว
เฮ้ยคือเล่าเล่นชิวๆเลย
โอเคไหมโอเคไหมไม่ต้องบอกว่าผมทำนะโอเคนะโอเคกูซวย เออ save ขอร้อง เหี้ยถ้าเขาไม่เห็นเราจะทำไงอะ ฮะ เอาไงดีวะไปไหนต่อดีวะ เอาไงดีวะ กูไปไงต่อเนี่ย เหี้ยรอกูโลกเลย โหลครับผมควรทำไงต่อครับ โหลครับผมโลกหมดแล้วเนี่ย
อย่างไรอ่ะ
ไอ้เชี่ยเอาไงดีวะ ไปก่อนนะขอหนีก่อนนะ
นี่ท้องเสียอ่ะไม่กินให้หมดอ่ะ
เหี้ยอีกแล้ว
เอ้า
ปวดเยี่ยวผมปวดเยี่ยวไปเลย
ไอ้เหี้ยดุ๋ย
ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
เอ้าทำไมกูตายอ่ะ
ปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
โอ้ยเหี้ยมึงมาทำตัวทุเรศจังวะ มานี่ดิ ไม่ตาย
ไหน ผมไปเยี่ยวมาเนี่ยมันเป็นอะไรตาย เอ้าพี่เป็นอะไรตาย
เอาดีๆ
เออผมไปเยี่ยวมา เอ้า
เฮ้ยมันเป็นอะไรตายกูดูย้อนหลังนะ
เยี่ยวแป๊บนึงนะ ปวดเยี่ยวมาก
ได้ ได้ เมียนดึงจอมันออกมา
เล่าเล่นชิวๆเลยเพื่อน
ดึงจอมันออกมา ดึงมาเลยดึงมาเลยมาเดี๋ยวกูเอง
จอไหน
มานี่มา จอคอมมันอะมานี่มา
นี่เอาจริงเหรอพี่ไม่
อือไวอาหารหมดตายอย่างแง่
ได้ ไอ้สัส
ไปมาต้องเข้าแล้ว
ได้ ไป ไอ้เหี้ยคนต้องตีนไอ้เหี้ยมันเอาของเขาตายมันดึงออกมาเลย
ตามว่า
มาดูให้คนดูด้วยนะมา ตัวจริงด้วย นั่นแหละถูกต้องอันนั้นเลยอันนั้นเลยนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวพี่จัดการเอง ไม่ได้ไม่ได้ เลยเธอ ได้แล้วจบ แลกกัน
ไอ้ปืนที่สองห้องมึงเจ็บเลย
ก็ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น ง่ายดีครับ
โอ้
ตีน
เอาพี่ผมใช้จอไหนเล่นอ่ะ เอา
ไม่รู้
พี่
ไม่รู้
ยิงเด็กไปยิงไป เฮ้ย เราเอากรอบดูดิถือ
หลบได้เว้ย
นั่นน่ะไอ้นั่นอยู่นั่นน่ะ
ดูเนี่ยดูด้วยนะมา
โอ้โห
หัวจริงด้วย
พี่ผมเล่นไงอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ต้องอันนั้นเลยอันนั้นเลยนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวพี่จัดการเองดูด้วยนะมา
ไหนก็ไหนนะ
อ๋ออ๋อ
เอ้า
นะตามนั้นนะน้อง แลกกัน
หรอ
มีคุยเหรอ
โหลโหลพี่ผมเล่นยังไงอ่ะมองไม่เห็น
<laughs> ได้แล้วหลอก อะไรครับบอกว่าผมตาย
เรียบร้อย
พี่ผมไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
ออกข่าวปลดมันรอเวลามึงหัวร้อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเซฟด้วยสงสารด้วย
พี่ โหลพี่ ตาผมไม่เห็นอะไรเลย
ไม่รู้
ทำเกินไปสงสารมันอุตส่าห์ใต้งอไอจอเล่นผีมันโหดตีสองทีตายไม่ย้อนดูวะ
เอ้า
เขาผมบอกแล้วผมไม่ทำอะไร
โหลพี่แปลหน่อยพี่
เปิดเลนอะไรมึงไม่มีจอมึงจะเปิดเลนไง นั่นแหละหายกัน
โทรศัพท์ร่วง
ไม่รู้อะครับ
เฮ้ยมันติดนะเว้ยหลุยมันติดนะจริงอ่ะ
เนี่ย
ระวังมันจะเอาจอมึง ไม่รู้หรอครับ
หมูละอะไรเงี้ย
เอาแล้วพี่ไม่หมดหมูเหรอน้อง
ผมไม่ได้ทำมันตาย
ไม่รู้กูบอกให้มึงดูเฉยๆเล่นให้แบบไม่ได้ขวดอันนั้นบอกให้ดูเฉยๆให้ฟาร์มทำนู่นทำนี่ ออกมากูตาย
มันมีมอนเกิดอะพี่ให้ผมทำไง
ไม่รู้ สบายใจอย่างตาสบายใจแล้วครับ
จัด V3 ให้มันหน่อยเว้ยไม่แหกตาดูเลยผีมันโหด
มันไม่โหดหรอกครับ
ไอ้เหี้ยจอกู
พี่ เมื่อกี้ที่ปลาจอยหลุยนะ
มันไม่รู้อ่ะ
จอผมเลยพี่
เฮ้ยติดนี่ไง ไอ้เหี้ยแล้วเราไม่มีไฟ นี่กูจัดการให้กูดูว่ามันติด นี่ไง
<coughs>
เฮ้ย
อุ้ยติดด้วยว่ะ มานั่งเล่นหน่อยพี่เปิดแลนหน่อย
ไหนติดแล้วแน่ไปบอกคนดูครับติดแล้วสถานคนดู
เปิดแลนเปิดแลนนะ มา เปิดแลนก่อน
นี่ถ่ายให้ดู
มาผมจะนั่งเล่นแล้ว ออกวางเลยพี่วางเลย มา พี่เปิดเซิร์ฟเลย
ติดแล้วนะ เอาไหมถืออ่ะ
นี่เห็นดูนี่ครับเดี๋ยวดู YouTube ก่อนแล้วกัน ดู YouTube ก่อน
ติดนะ ติดแล้ว หายกันครับตัวเมื่อกี้ อันนี้ติดแล้วดูไหมดูไหมมันจะดูไหมล่ะมันติดแล้วคนดูเป็นไรฮัลโหลนายคนดูมันติดแล้วเฮีย มันติดแล้ว ก็แลกกันไงครับ สนหรอก โนสนโนแค่
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมออกข่าวสตรีมเมอร์หัวร้อนโยนจอเด็ก20ทิ้งจอแตกนายดุยไม่มีหน้าจอเล่นเกมขอรบกวนมาลี
อะไร มันติดแล้วเฮีย มันติดแล้วครับผม อ่ะดูไหมดูไหมมันติดแล้ว
ทำตัวเหมือนเด็กสมาธิสั่นจริงๆลูกอีแก่แหม่มนี้
จะนั่งเล่นละ
เนี่ย
ออกวางเลยพี่วางเลย มา พี่เปิดเซิร์ฟเลยดิ
ติดแล้วนะ ทำไมต้องถืออ่ะ
เนี่ยเห็นอยู่นี่ครับเดี๋ยวดู YouTube ก่อนแล้วกัน ดู YouTube ก่อน
เนี่ยติดแล้วติดนะ
ผมจะนั่งเล่นละ
ใจเย็นใจเย็นคนด
ออกวางเลยพี่วาง
ู
วางมาพี่เปิดเซิร์ฟหน่อยดิ
ติดแล้วนะ ทำไมต้องถืออ่ะ
นี่ไงเห็นอยู่นี่ครับเดี๋ยวดูยูทูบก่อนแล้วกัน
ก็ติดแล้ว
ดูยูทูบก่อน
ติดนะ
ผมจะนั่งเล่นละ
ไม่มันก็นี่เหมือนกัน
มันไม่เกี่ยวจะติดจะดับโตจนจะมีลูกได้แล้วยังทำสันดานต่ำๆ
ตัวมันต่าง <laughs> ชิว ชิวไง ชิว ไม้มันมีจอสำรองให้น้องมันอยู่นี่เดี๋ยวพี่เอาจอให้ พี่มีจอให้น้องอยู่
แชทรำไรกันมึงเห็นหลอดโดเนทไหม
จอแบบใหม่ล่าสุดเลย
จอนี้ใช่ไหมพี่
400,000 เดี๋ยวมันก็ซื้อจอใหม่ให้
พี่เอาจอให้
ถ้าไม่มีคนห้ามนะ
ต่อโคตรเยอะต่อโคตรเยอะไอ้ ต่อเยอะจัดเลยต่อเยอะจัด ว่าอ่าเอาได้เอาได้ มาเยอะ เรา ถือมีดถือมีดถือมีด ตายอีกตายอีก
ถ้ามึงโดนแบบที่มึงทำมึงรับได้ไหมคำเดียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนนทกโคตรแย่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสภาพ
โอ้
พี่เอามาให้ใหม่
ห้อย
ย ใหม่ใหม่กิ๊บเลย ใหม่กิ๊บเลยอ่ะ
นี่ใหญ่กว่าเก่าด้วยไปเอามาดูได้เลย
โอ้ยใช่เลยพี่อู้อ๋อนี่พี่เซอร์ไพรส์ผมเหรอ
ใช่
อ๋อแกล้งเล่นเหรอ
ใช่
โอ้ ยจอไม่หลุยพี่ได้จอไม่หลุยจอ
เรามาไปดูอันเก่ามาดูอันเก่าใหญ่กว่าเก่าเยอะดีกว่าเยอะ
ใหญ่กว่าเยอะเลยอันนี้ทำไงอ่ะ อันนี้ทำไง
อันนี้อันเก่า
โอ้ยจอใหม่ว่ะ
อันไหนใหญ่กว่ากัน
อันนี้แล้วอันนี้ทำไงอ่ะพี่
ต่อเอง อันนี้ทิ้งเลย เดี๋ยวพาไปเลือกร้านไอแฮปใหม่
พี่
เพราะวันพรุ่งนี้จะไปร้านไอแฮป
มันไม่เกี่ยวนะแชทว่ามีเงินแค่ไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมควรถ้ารับมันควรเตือนเขาไม่ใช่ให้ท้า
นั่นน่ะนั่นมึงหล่อเนาะ
มึงอยากเป็นพระเอกหรอมันทำเกินไปพรุ่งนี้กูจะไปฟ้องโหนกระแสเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนุ่มหันจร
อะไร <coughs> อิจฉาเหรอ
หลอดโด400,000มันซื้อใหม่ดีกว่าเดิมได้อีกมันทำแอคไปงั้นแหละ
อะไรเอ็กอะไรครับก็หายกันกระจอมันอันเก่ามันก็หายกัน ฮัลโหลนายมันก็หายกันแล้วไง ไปซื้อใหม่
เออ สายมันอยู่ในห้องเอาแค่สายเดียวไม่มี
เจอกันมาลี V3
ขอวีสี่ได้ไหมหยอกหยอกหยอกครับหยอก แลกกันกับจอเมื่อกี้ชีวิตถ้าชีวิตผมตายปุ๊บมันก็แลกกันกันหนึ่งจอแค่นั้นเอง
อุ้ยพี่จอนี้ชัดมากเลยพี่อุ้ย
ใช่ไหม
ชัดมากเลยจอเก่าเยอะเลยอ่ะ
มึงลองดีใช่มะ
อะไรลองดีอะไรเฮียไม่ได้ลองดี กูขอโทษเฮีย มันตายไม่เริ่มใหม่มันขี้ข้านทำ โอ้ยเฮีย
อุ้ยพี่ขอบคุณมากเลยพี่เหมือนได้แบบจอใหม่อ่ะ
ได้น้อง มาแลกกันครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมลงเองแค่นั้นแหละถ้าใบแดงมากเดี๋ยวผมลงเอง เจอกันแล้วกันรอบหน้าไปละ เบื่อเว้ยไอ้เหี้ย อุ๊ย โอเคผมไปเอง จบ
ถ้ามีคนพังร้านแม่มึงละบอกจะสร้างให้ใหม่เอาไหมอย่าพระเอก
โอ้มึงจะมาดึงดราม่าทำไมนี่ฮะมึงจะมาดึงทำไมมึงหล่อแล้วมึงหล่อแล้วจริงๆคนมันดูเอาสนุกก็มีมึงเป็นอะไรมึงมาดึงเอาทำไมในดราม่ามึงมาดึงเอาทำไม มันจูงพวกมึงได้มึงก็ชอบเนาะ เออจริงเนาะ
พวกกูจะ report มึงแน่วัวลืมตีนถ้ามึงไม่ไปขอโทษน้องมันใจมันเสียไอดุยอ่ะ
เอาไว้โอ้ย
จัดไปคนดูมันท้าทายเว้ยกดจุด3จุดแล้วรายงานว่าเนื้อหารุนแรงเลือกความรุนแรงเด็กและเยาวะ
เนาะ นี่ไม่ต้องเดี๋ยวผมเองทำอะไรไม่ได้เลย
ทำสันดานต่ำต่ำโตแล้วคิดไม่ได้เลยว่างั้น
ไม่ได้คิดไม่ได้คิดไม่ได้เลย คิดไม่ได้ มันต้องทำยังไงอะครับโดนมาอีกหน่อยดิผมคิดไม่ได้
กูอยู่ข้างมึงตะกูดูเอาสนุก
อืม ถูกต้อง คิดไม่ได้อุ้ย ต้องขุดเอาแกก่อน ช่วยสอนหน่อยดิคิดยังไงคิดถึงมีอย่างเดียว คิดถึงจังหวะ
วิ่งลงมาใครไม่ลงขึ้นมา
อุ้ย
ไม่ได้รอ เฮ้ยอย่าตีกัน
เฮ้ยมันอยู่บอกไหนวะ
อพจติดแล้วกูก็สบายใจขึ้นหน่อย
เอ้าไม่ลงมาอีกอ่ะพี่เอกดึงหน่อยดิดึงน้ำมาหน่อยดึง
จัดให้มันหน่อยมันขอV4เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคำพูดเป็นนายคน
มึงไม่ต้องหาคนอื่นหรอกตัวมึงอะจัดกูหน่อยดิตัวมึงอะ มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
ไปของงัดแล้วเร็วๆดี
เอ้าดูพระเอก30เมื่อกี้ไปไหนอะ ขอยิงหน่อยดิพระเอก
ตัวมึงเองสร้างดราม่าเด็กกูให้พี่ว่านตบอีกสักทีให้เพื่อนแก้หน้าอีก
ว้าไอ้ติ่งไอ้บ้านเว้ย อย่าให้ติ่งไอ้บ้านเว้ย
โอ้ยพี่อู้จอใหม่แบบใหญ่มาก
ขาปะ
ขาวมากใหญ่มากเลยใหญ่กว่าเขาเลย
ควยกูดูมา3 ชั่วโมงไอ้ดุยมาทำแบบนี้ควยคำขอโทษก็ไม่มี
สวยสวยพี่สวย
อะไรครับมันจะเริ่มมาอยู่แล้วเฮียมันหาตรงไหนเนี่ย ไอ้ดุนมันอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ป่วยแล้วกูไปเดินอยู่ตั้งนาน
เปิดแลนหน่อยพี่เปิดแลนหน่อย
ได้แป๊บนึง
ไอ้มึงก้าวพาว
เอ้าหายเลยพี่กูไปไหนอะพี่เอก ไปลืมไปพระเอกไปแล้ว ตัวมึงอะชอบมึงไม่ต้องหรอกไอ้สร้างดราม่าตัวมึงอะตัวดึงเลยตัวดึงดราม่าเลยไอ้ดันในเนี่ยกูเห็นโดเนทมาหลายทีแล้ว LK No 1บ้างอะไรบ้างไปเรื่อย
สู้ๆนะครับพี่ผมเป็นกำลังใจ
พี่เลขอะไรอ่ะพี่
อะไรนะ
ให้
เลขอะไรอ่ะ
60427ตัวดึงเลยตัวมึงอะตัวเบียวเลย บัว เนาะ เอ้าหายเลยทีเดียว30พอกูพูดแค่นี้งอมเลย ไม่ต้องงอม อุ้ย อุ้ยอุ้ยนะ เอ้าไม่ดึงแล้วนะน้อง
พระเอกเงินหมดแล้วเฮีย
เอ้ามึงหมดแล้วเนี่ย เอาชิบหายแล้วโอ้โห แย่จังว่าจะเอาอีกสัก30หน่อยว่าจะไปหาซื้อของ หมดแล้วเนี่ย เอ้า พระเอกหมดแล้วนะพระเอก ไม่เอาอย่างนั้นไม่เอาอย่างนั้นขออีก เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะ อ๋อพระเอกหายไปไหนอ่ะมายิงหน่อยดิ
ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูใช่ไหมพี่ชายตะไม่ง้ออยู่แล้ว
อุ้ย โอ้ โหไม่ใช่อย่างนั้นน้อง เอาแค่มันคนเดียวแค่มันคนเดียวเมื่อกี้ตัวดึงเลยตัวดึงเลยน่ะ คนพิมพ์อ่ะผมไม่ได้ซีเมื่อกี้พระเอกเลยอุ้ยอยากพระเอกเลยเว้ยมึงเคยดูนะเดี๋ยวกูโดเนทไปเดี๋ยวมันก็เคิร์มตามกู จะโชว์ไง
ไปด่าไอว่านวันนั้นสภาพมึงวันนี้ไม่ต่างกันดีที่วันนั้นไม่เกิด
เย็ด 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 โอ้เอสซีไอบ้านนี่หว่า เฮ้ยขอบคุณมากขออีกหน่อยไหนนะขออีกหน่อย ขออีกหน่อยขออีกหน่อย ดีมากดีมากดีมาก ชอบพี่ว่านนะน่า แหมชอบพี่ว่านก็ไม่บอกบอกรักเขายังไงน้อง รักพี่ว่านนี่หว่า ขอโทษไปแล้วครับเป็นอะไร อุ้ย
หมูกัดหมูกัด เนี่ยสีดำเนี่ย
มันกัดไม่ได้
พระเอกหลุดมาอีกหนึ่งตัว
เอาชอบไอ้ว่านเนาะ มันมีพระเอกมันก็ต้องมีนางเอก ถูกไหม มึงจำไม่เลยมึงจำไม่ได้พี่คนนี้เอง แรกๆไม่ต้องนอนนะปล่อยไปเลยนะผีมันไม่มาหรอก
ได้พี่
ถ้านอนผีมันไม่มา เอ้าหายเลย เอ้า
อะไรอ่ะ
พระเอกเงินหมดหรอวะต่อหน่อยดิ
พี่ถ้าพี่ได้กล่องอย่างนี้พี่อย่าไปทุบอะนะ
เฮ้ยมันไม่เป็นไรพระเอกอ่ะมันก็ถือว่ามันอุ้ยมันช่วยค่าจอเมื่อกี้อยู่
กล่องอยู่เนี่ย
มันช่วยค่าจอเมื่อกี้อยู่
เซฟพี่ตา
ดีกว่าเก่าไหมจออ่ะน้อง
ดีดีเลยพี่ ใหญ่มากเลยใหญ่กว่าที่แล้วอีก
เฮ้ยขอบคุณครับ เอ้าเฮ้ยมาช่วยสมทบหน่อยดิน้อง มาเดี๋ยวไปซื้อจออันละ 4-5 พันเนี่ยมา เอาพระเอกหาย พระเอกไปไหนอะพระเอก ชิบหายแล้วพระเอกไม่อยู่ เงินเมด30 ผมเข้าใจมันไม่มีใครอยากให้ตายหรอกก็แลกกัน หนึ่งตายต่อหนึ่งจอ you know เวลา เฮ้ย เอาคนดูชอบพระเอกไหมล่ะมึงถามคนดูดิ คนคอมเมนต์เขาชอบพระเอกไหม เอาหายไปเลยโดไม่ได้ปิดนะแต่มันไม่มีมาเลยอะไปไหนอะ ร้องอิจฉาไงตัวดึงดราม่าเลยเนี่ยตัวดึงเลย ไอตัวที่ตัวเดเนตอะ
ฉัตรรัตน์ลูกอีกะหรี่มึงมีเหี้ยไรกับพี่กูติ่งไอ้จนลูกอีสัตว์ว่านควยกลับไปหลุมคนจนไปลาว
โอ้ยรู้สึกมุมมองกว้างขึ้นอ่ะพี่ใช้จอเนี่ย
อุ้ยโอ้โห เขาบอกไม่ชอบแต่ดูเราตลอดเลยนะเนี่ยดูดิ แต่เขาดูเราตลอดเลยโอ้ยดีแล้ว เขาจะได้ดูเรานี่ไง เราทำเตาหลอมแป๊บนึง
อยากเป็นพระเอกในใจพี่ได้ป่าวครับ
อยากได้ อ้าวหายเลย หายเลยอุ้ยวิธิพันธ์อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กูนี่พระเอกนี่ไงพระเอกอ่ะมึงไปศพแรกเลย ใบแดงไป
ดูมากี่ปีแล้วมึงก็รู้ตะมันรักน้องแค่ไหนสงสัยเด็กเพิ่งหัดดู
โอ้ โห น้องก็อย่าไปดูอย่างนั้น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  แมวแมว ไอ้เฮียฟอร์ด
ไอพระเอกมึงยังนั่งโดเนทโงกโดเนทโงกอยู่เลยมันซื้อจอใหม่ได้เป็นสีบอแล้วไอควาย
อุ้ย โอ้โหเฮียก็ เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับเฮียโอ้ย500เลย อุ้ยขอบคุณครับเฮีย500เดี๋ยวผมปรับให้แป๊บนึง ผมเอาชื่อมาอยู่ข้างบนแล้วนะ ปรับให้แล้วครับ